อัดคลิปแนะนำตัวลง YouTube โอ้ ถ่ายคลิปแนะนำตัววะ เอาหล่อหน่อย นี่ เอาหล่อ หล่อ หล่อ เท่ อ่ะ ได้แล้ว สวัสดีพี่ค่ายทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายอภิธร อินทรา แซ่ว่อง ชื่อเล่นชื่อฮุยครับผม วันนี้ครับผม MBTI INTP นะครับ ถึงภายนอกผมนะครับจะเป็นคนที่ว่าดูหยิ่งหรือหน้านิ่งนะครับ ถ้าไปเจอตัวจริงนะครับ ก็แต่ถ้าแบบลองทำความรู้จักจริงนะครับ ก็จะไม่ใช่คนหยิ่งๆหน้านิ่งครับ เป็นคนที่ร่าเริงสดใสครับผม แล้วก็เป็นคนตลกครับ เฟรนลี่ครับผม เข้ากับเพื่อนได้ง่ายครับ มีความกล้าแสดงออกครับผม งานอดิเรกของผมแล้วก็จะเป็นการเล่นเกม อ่านหนังสือ แล้วก็ฟังเพลงครับ ส่วนเหตุผลที่มาเข้าค่ายครั้งนี้นะครับ ก็เพราะว่าเพื่อหาความรู้ประสบการณ์ในการเข้าค่ายเล่นกับไฟครั้งที่ 3 ครับผม ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ ขอบคุณครับ
ถึงเวลากูเข้ามาโยกใส่สะโพกโยกย้าย กูเข้าวัดทำบุญเพราะกูไม่อยากจะโชคร้าย ถ้ามึงดูดเยอะเกินมึงระวังจะเป็นโรคร้าย ดูตูดเยอะเกินมึงระวังเลือดกำเดาไหล